ได้
เป็นหมายจับของศาลอาญาเพิ่งออกวันนี้
แล้วทำไมถึงให้ผมขับมาตั้งไกลทำไมถึงไม่จับตั้งแต่ตอน
อ่านเลยพี่อ่านเลย หมายเพิ่งออกเมื่อกี้เลย
หรอ
ใช่
เดี๋ยวจะแจ้งสิทธิ์ก่อนนะ จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ตอนนี้ผมทราบสิทธิ์แล้วแหละ
ทราบสิทธิ์แล้วเนาะ
ครับผม
โอเค
เบื้องต้นข้อหาตามหมายจับทราบไหม
รับทราบ
ต้นอ่านยัง อ่าน
นะครับเขาอ่านเรียบร้อย ให้เจ้าตัวอ่านเรียบร้อย มีฉ้อโกงฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินและสมคบ กันตั้งแต่2 คนขึ้นไป เพื่อกระทำการ ฐานฟอกเงิน ตามนี้ครับ แล้วก็ อันนี้เป็นของ
ภรรยา
ภรรยานี่เขา
รบกวนเลย
มีทั้งหมดกี่หมายอะ หมายจับมา
อันนี้จะมี2ที่จะ
แฟนพี่เกี่ยวอะไร
เดี๋ยวคำให้การเดี๋ยวค่อยไปให้กับพนักงานสอบสวนเบื้องต้นเดี๋ยวมาจับครับ
อะไรตามหน้าที่ครับผมเข้าใจ จริงๆไม่ได้ให้ผมต้องขับมาไกลขนาดนี้เลย
สวัสดีครับรบกวนครับพี่ ตำรวจจากกองปราบ
ที่เราใช้เป็นอะไรใหม่ภรรยาด้วย
พอดี ของพี่ชื่ออะไร
อ๋อไม่ได้ยิน
ป ณิตาเบี้ยบังเกิด
ว20 แล้ว ขยับ
ของพี่ด้วยของตามใจทั้งสองคนส่วนของพี่เนี่ย จะเป็นร่วมกันฟอกเงิน และสมคบโดยการสมคบกันตั้งแต่2 คนไปเพื่อกระทำการ ความผิดฐานฟอกเงินและได้กระทำความผิดฐานฟอกเงินเพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันตรวจสอบชื่อตามหมายจับ ฝากสื่อเลขที่หนึ่ง ชื่อตรงไหม
หมายเพิ่งออกนะ
อ่านเพิ่งออกเมื่อกี้ก็เลย เบื้องต้นเดี๋ยวผมแจ้งสิทธิ์ที่ไปรับทราบก่อนก็คือให้การหรือไม่
เอาบัตรประชาชนพี่
ให้การก็ได้ ให้การหรือไม่ให้การก็ได้เพราะว่า
พี่เล็กครับ
ถ้าให้การเนี่ยจะใช้เป็นพยานหลักฐาน
วิ่งมาตรงแยกพนมเลยพี่ดิ
ในชั้นพิจารณา แล้วก็
ว20ได้แล้ว
สามารถแจ้ง ทนายและก็ญาติให้รับทราบ
มามุ่งหน้ามาเลยว20แล้วว20
เราต้องไปกับเจ้าหน้าที่ ไปที่กองปราบ
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่
ไปเลยพี่ไปเสร็จแล้วก็ขึ้นรถ